ไปเจอวิธีการทำไข่ตุ๋นในโลกโซเชียล เป็นการทำไข่ตุ๋นด้วยกระทะ เรียกว่าไข่ตุ๋นกระทะ เราเห็นวิธีการทำง่ายและก็น่ากิน เลยดัดแปลงโดยใช้วัตถุดิบที่เรามี ตั้งไฟใส่น้ำประมาณ สาม ลิตร ในกระทะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว และผงปรุงรส ปริมาณส่วนผสมและการปรุงรสปรับตามใจชอบนะคะ เมื่อน้ำร้อนก็เทไข่ลงไป เราใส่ไข่ไปสามฟอง คนๆให้ไข่กับน้ำเข้ากัน ปิดฝาและใช้ไฟอ่อนๆประมาณ สิบ นาที เมื่อไข่ตุ๋นสุกก็แต่งหน้าให้ไข่ตุ๋นค่ะ เราใช้ปูอัดนะคะ ส่วนใครจะใช้หมูสับไก่หรือกุ้งตามใจชอบ โรยหน้าด้วยต้นหอมอบแห้ง พริกไทย แล้วก็กระเทียมเจียว พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นเมนูไข่ตุ๋นกระทะที่ทำง่ายๆ แล้วก็ใช้วัตถุดิบแค่ไข่แล้วก็ปูอัด เป็นอาหารร้อนมื้อเช้าที่เหมาะกับอุณหภูมิลบสิบองศาที่ประเทศนอร์เวย์ตอนนี้ค่ะ